ไอ สวัสดีพี่ยูเด้อพี่น้อง Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเอามีเข้าไปกันเข้าไปกันขอบคุณพี่น้องเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนได้อั่นเงิน YouTube แล้วพี่น้องมื้อวานไปเอามาเอาส่งไปค่านมหลานนั่นล่ะส่งไปค่านมหลานมื้อวานนี่ไปบิ๊กซีนึกว่าน้าติดเคนสิมาหาบ่มาหาซ้ำขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณมาลัยน้ำใจเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเทิงผู้มาเบิ่งย้อนหลังเทิงผู้อั่น อั่นให้มาลัยน้ำใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องกราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้องขอบคุณสุผู้สุคนให้ป้าเดือนได้อั่นเงินจากพี่ยูเอาไปให้ค่านมหลานค่าอันนั้นก็บ่พอดอกพี่น้องค่าอั่นโทรศัพท์ก็บ่พอดอกแต่ว่ายังไคอยู่ได้ให้ค่านมหลานก่อนนั้นสิอั่นก่อนสิสิ้นเดือนเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิสิ้นเดือนก็ยังได้ให้ค่านมหลานขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจค่ะมื้อวานนี้ก็ได้ซื้ออั่นอั่นอั่นนั่นโทรศัพท์สายโทรศัพท์มาสองสาย